วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 นี้ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอค้อวัง ร่วมงานออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว และจังหวัดเคลื่อนที่ ณ วัดบ้านเปาะ อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร มีการให้บริการตรวจรักษาโรคแผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย บริการทันตกรรม ตรวจคัดกรองมะเร็งช่องปาก ขูดหินปูน ถอนฟัน อุดฟัน บริการตัดผม แจกจ่ายพันธุ์พืช ทำหมันสุนัขแมว ทุกอย่างให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป ผลิตผลจากโครงการโคกหนองนา และบริการให้คำปรึกษาจากหน่วยราชการต่างๆ อย่าลืม วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 นี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา พบกันที่วัดบ้านเปาะ ทุกอย่างให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย